ส้วมจอดอยู่ข้างๆยังไม่ได้กดออกไปเลยแม้แต่หยดเดียว แล้วก็มีการคุยกับทางเจ้าหน้าที่แล้วว่าได้เท่าไหนไม่ได้เท่าไหน รถก็ได้แค่จอดนะเพื่อข่มขวัญแต่ก็ไม่ได้ฉีด
อืม
อืม นี่ผมผิดแล้วเหรอ ยังไม่พุ่งออกไปสักหยดเดียว นะ
อืม อ่ะ ทุกคน อ่า กันจอมพลังออกมาตัดพ้อเนาะ ก็คือออกมาไลฟ์สดน้อยใจแหละเนาะ ที่เพิ่นอุตส่าห์สั่งรถดูดส้วมมาสิบสี่คัน แต่บ่ได้ฉีด แต่บ่ได้ใช้งาน แม้แต่หยดเดียวก็บ่ได้ใช้เพิ่นว่าเนาะ อ่า ก็คือเจ้าหน้าที่เขาเจ้าห้ามเนาะ อ่า ว่าเฮ็ดแบบนี้บ่ควร ได้มาเว้าแบบน้อยใจเนาะ เพราะว่าก่อนจะสั่งรถดูดส้วมเลาก็ได้ลมกับเจ้าหน้าที่แล้วว่ารถจะอยู่ได้จุดใดหรือว่าฉีดอยู่จุดใดได้ เลาก็ได้ลมไปแล้วเนาะ แต่ว่ามาฮอดมื้อนี้ อ่า รถมาฮอดพื้นที่แล้ว เป็นหยังจึงมาห้ามแบบนี้เนาะ อ่า คลิปนี้ก็สิบ่เว้าหลายทุกคน เดี๋ยวมาฟังอ้ายจอมพลังเพิ่นออกมาไลฟ์สดตอนนี้เลย
ถ้าผมไม่มาอย่างแรกเลยเขมรอาจจะเอาไปล้อ หรือจะรู้สึกว่าอีหยังวะ ทำไมอ่ะทำไมแบบคนที่คาดหวังผมอะเอ้าทำไมคุณกันทีอย่างนี้ไม่ออกมากลัวเหรอเขมรแต่ทั้งที่คุณออกมาไฟท์ออกมาต่อสู้นะตลอด ถูกไหมครับ อันนี้ในมุมผม อ่า เป็นทุกคนมาไหมอ่ามาไหมอ่า เป็นทุกคนมาใช่ไหมอ่าโอเค อ่าก็ถือว่าอันนั้นคือผมให้นะเราไปด้วยกันไปพร้อมๆกันนะครับ ผมก็เลยประกาศหารถดูดซ่วมนะแล้ววันนี้ไม่ได้ได้แค่สิบคัน ได้มาทั้งหมดสิบสี่คัน ได้มาทั้งหมดสิบสี่คันนะครับ ซึ่งหลังจากที่ผมประกาศหาแล้วก็โอเคได้รถแล้ว ผมได้รับการประสานนะครับเอ่อผมให้ทีมงานดีกว่า ผมให้ทีมงานประสานไปที่ท้องที่นะครับ ผมมีการโทรประสานแจ้งท้องที่ในการเข้าพื้นที่นะผมประสานไปที่ใครบ้าง อันนี้คือสิ่งที่ผมไม่ได้เล่าและผมก็ไม่ได้พูดเลยนะแต่พอมันเกิดเรื่องตรงนี้ ผมจะอยากให้ทุกคนรู้ในเบื้องหลังเลยนะครับ ว่ามันคืออะไรบ้างเป็นยังไงบ้างนะแล้วเรื่องที่มันไปแล้วมันหายไปมันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะผมประสานนะครับไปที่ท่านผู้บัญชาการตำรวจตชดนะครับ ผมประสานไปที่ท่านผู้การจังหวัดสระแก้วนะครับ แล้วผมก็ประสานไปที่กองกำลังบูรพานะครับ เดินทางมาที่สระแก้วก่อนที่ผมจะเข้าพื้นที่ ผมคุยกับท่านผบ.พล นั่งประชุมกันมีท่านผู้การนะท่านที่ ทุกคนรับทราบ และนั่งคุยกัน นะ ผมคุยกับทุกคนผมผมเข้าใจแหละคำถามที่ทุกคนอยากจะบอกผมว่าอ่ะมันไม่สามารถที่จะฉีดได้ ผมก็เลยตั้งคำถามไปหาทุกคนก่อนเลยว่า เอาอย่างนี้ครับมันมีอะไรที่ พี่กับผมเราทำร่วมกันได้แล้ว หรือผมทำได้ประมาณไหนผมอยากให้พี่บอกกับผมได้เลย ซึ่งทุกคนคุยกับผม ตรงๆคุยกับผมแบบตรงๆนะ ผมถามทุกคนมีคนบอกว่าค้างค้างไหมตอนนี้สัญญาณค้างไหมครับ ค้างไหม ตอนนี้ค้างไหมหรือว่ายังชัดเจนอยู่ผมขอทดสอบสัญญาณเสียงครับ ขออนุญาตทดสอบสัญญาณเสียงครับค้างหรือว่าชัดเจนอยู่ครับ อ่านิดนึง ค้างหรือทดเป็นยังไงครับตอนนี้ ชัดเจนไหมครับ โอเค ฮะ มีคนบอกว่าค้างเยอะเลยจริงหรือเปล่า ค้างไหมครับ ชัดนะโอเคดีแล้วนะ โอเคไม่ได้ค้างนะครับ โอเคถือว่าเราเข้าใจตรงกันนะโอเค อ๋อดับดับติดติดเหรอเอาโอเคงั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตสักครู่เดียว นะครับ อ่าเดี๋ยวผมขออนุญาตสักครู่หนึ่ง นะมันดับดับติดติดเหรอ แป๊บหนึ่งครับ โอเค เดี๋ยวผมขอ <coughs> ปกตินะสัญญาณชัดเจนของ TikTok ชัดเจนไหมครับตอนนี้ อ่า TikTok ขออนุญาตครับเมื่อกี้ผมเปลี่ยนเน็ต ผมเปลี่ยนสัญญาณเน็ตตอนนี้เป็นไงบ้างครับชัดเจนไหม TikTok อ่ะทุกคนกดติดตามไว้นะครับกดติดตามไว้นะเดี๋ยวเผื่อมันหลุดบ้างมันสะดุดบ้าง นะครับ ฮะ โอเคชัดแล้วนะครับโอเคชัดแล้วนะ อ่ะ โอเค ผมเนี่ยต่อผมก็คุยกับทางท่านผบ.พล นะครับได้คุยกับพี่เขาทุกคนผมนั่งคุยกัน นะนั่งประชุมกันเลยนะครับว่าตรงไหนได้ ผม คุยเลยนะครับว่าโอเควันนี้ผมเตรียมรถมาเท่านี้เท่านี้ ส่วนพี่ให้ผมเข้าได้ถึงตรงไหน อ่าเขาก็บอกว่าเขามีจุดจอดให้ตรงนี้นะตรงนี้นะตรงนี้นะโอเค นะก็คือเรามีการทำข้อตกลงกันคุยกันก็คือ เราไม่ได้เอาไปแค่ชิดรั้วหรอกเราไม่ได้เอาไปชิดรั้ว นะครับ เราเนี่ยเอาไปจอดในที่ที่เขาให้จอด แล้วส่วนผมก็คือเราทำความเข้าใจกันว่าตัวผมจะไม่ได้เอารถไปแล้วก็ไปถึงก็คือสาดแบบโอ้โห ฉีดอย่างนั้น วันนี้เนี่ย รถจอด ทุกคนเชื่อว่ายังไม่มี กากใยของคนไทยหลุดออกไปเลยแม้แต่หยดเดียว ยังไม่มีกากใยของคนไทยหลุดไปเลยแม้แต่หยดเดียว <coughs> เพราะอะไรเพราะผม คุยกันนะเพราะวันนี้ข่าวที่ผมจะเดินทางไปที่ชายแดนนะรู้คนรู้เยอะแต่เขมรไม่มา พอมันไม่มาก็ไม่ใช่เราจะต้องออกไปเฮ้ยโอ้โหอยู่หน้าริม ริมรั้วเฮ้ยออกมาออกมาไม่ใช่ เราก็ไม่ได้ไปอะไรแล้วเขาก็ไม่อยากให้ผมเนี่ยฉีด ซึ่งผมก็คุยแบบตรงๆเลยผมก็คุยกับพี่ๆตรงๆเลยว่า อ๋อผมก็ไม่ได้มาเพื่อที่จะฉีดหรอกแต่ผมเนี่ยมาแสดงพลังว่าการที่มึงท้าจะกิน กูก็พร้อมนะ ผมรักษา ศักดิ์ศรีรักษาเกียรติ แค่เอารถไปจอด ทุกวันนี้ผมผมบอกให้นะวันนี้เนี่ยหลังจากไลฟ์ตัดไปรถก็ขยับไปจอดตรงที่ที่เขาให้จอด จอดก็อยู่ตรงนั้นเพราะเขมรก็ไม่ได้มาแล้ว ผมก็ไม่ได้วอนเพื่อที่จะต้องฝ่าวงล้อมของเจ้าหน้าที่เฮ้ยเจ้าหน้าที่ผมขอฝ่าวงล้อมเข้าไปหน่อยผมไม่ได้ผมจะต้องเอามันผมจะต้องไปรื้อรั้ว ไม่เลย ปราศัยบนเวที บางช็อตเนี่ยเอาตรงนะคนโดนด่ามีคนโดนด่าบนบนบนเวที มีเสียงมีคนโดนด่าบ้าง ผมก็ไม่ได้ขึ้นไปไปซ้ำหรือไปอะไร เนาะ นะครับแต่ส่วนใหญ่บนเวทีก็คือการให้กำลังใจกันนะ ผมก็เชื่อเป็นการบิวอัพเป็นการให้กำลังใจนะครับคนที่อยู่ในสถานที่ แต่วันนี้ หลายคน บอกว่าผมมาทำผิด ผมเอาไปฉีดแล้ว ยังไม่มีกากใยหลุดสักหยดเลย เมื่อกี้เนี่ยผมโทรไปหาใครรู้ไหม อ๋อมีเขาโทรเขาโทรมาคุยเล่นกับผมผมก็เลยถามอืมผมโทรไปหาเขาเขาก็โทรเล่นกับผมเนี่ยแหละผมก็โทรไปถามเป็นเลขารัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุขพี่ธนกิจ ผมถามว่าเอาในมุมของสาธารณสาธารณสุขเลยพี่ ผมทำผิดแล้วเหรอ เขายังบอกเลยว่าไม่ผิด เพราะว่าผมยังไม่ได้ไปฉีด ใส่ใครเลยอ่ะ ฮะ ผมยังไม่ได้ฉีดใส่ใครเลย และการที่ผม มาตรงนี้ เพราะผมรักษาหน้าผมรักษาหน้าคนไทย ไม่ได้เหรอ ฮะ ผมไม่ได้ขึ้นไปปราศัยว่าใครเลย ผมยังไม่ได้ฉีดเลยแม้แต่หยดเดียว บางคนบอกว่าผมฉีด นี่ยังไม่ได้ฉีดเลยนะแม้แต่หยดเดียวแล้วที่ผมบอกตอนแรกที่ผมไปที่กองกำลังบูรพาคือเรามีการพูดคุยตกลงกันแล้ว ว่าจอดตรงไหนได้ทำได้ถึงตรงไหน ผมทำได้ถึงตรงไหน นี่คือสิ่งที่ คุยกันแล้ว ยังไงอ่ะตัวผมวันนี้ เขมรท้า บางคนบอกว่าอะไร ถ้า มันไม่ดี เราต้องไปดีตามไปกับมันเหรอ แล้วผม เอากากใยไปสาดแล้วเหรอ ทุกวันเอาง่ายๆก็แค่คุยกับทางทหารเข้าหาที่จอดรถให้แค่เขมรเห็นรถ เห็นรถส้วมมาก็ไม่ออกมาแล้ว แค่นั้นเอง แล้วผมไปฉีดเหรอผมก็ไม่ได้ไปฉีดแล้วก็ไม่ได้ตั้งใจจะไปฉีด นะแต่ถ้าเอามึงปากดีกูก็ปากดีกับมึงอ่ะก็คุณบอกว่าให้มันเสมอกันใช่ไหมเอาปากดีก็ปากดีผมก็ปากดีไง แต่ผมไม่ได้ไปเฮ้ยขับลื้อรู้ว่าเฮ้ยต้องเอาออกฝ่ากำแพงเข้าไปเอาไปฉีดมัน ผมไม่ได้ทำแบบนั้นนะ รถมันก็จอดอยู่อย่างนั้นนะจอดตั้งแต่เข้าไปยันยันกลับบ้านน่ะ เพราะไม่ได้ฉีดเลยแม้แต่หยดเดียว ผมผมพูดตรงๆนะ ผมโตเป็นผมผมว่าผมโตนะผมก็ผ่านโลกมาเยอะ ผมรู้ว่าถ้าผมฉีดแต่มันก็ผิดกฎหมาย ไม่ใช่ว่าผมไม่รู้ผมรู้ แต่เอามาอย่างน้อยเนี่ยใครเขมรเนี่ยมันก็เกรงบ้าง เขมรมันก็เกรงบ้างก็วันนี้ไม่เห็นนะไม่โผล่มาเลยอ่ะ ก็ไม่มาเลยไง แล้วมันเป็นผมอะมันเป็นอะไรที่ผมรู้สึกแบบ จริงนะ เหมือนเหมือนกันจอมพลังเนี่ยความรู้สึกผมนะ ไอคนนั้นก็ฝากถึงกันจอมพลัง คนนี้ก็ฝากถึงกันจอมพลัง ฝากผมผมไม่ได้แบบว่าแบบคนฝากดีๆนะแต่แบบบางทีแบบผมรู้สึกว่าแบบ อะไรแบบ เฮ้ยอะไรกับแบบอะไรกับกูนักหนาว่าในชีวิตแบบคือกันจอมพลังนี่แม่งเจอแบบชีวิตโคตรแบบ แบบ ไอ้เหี้ยแม่งไม่มีแบบว่าแบบ น้อยอ่ะที่แบบเอาผมมี เอฟ ซี กับชาวบ้านที่เห็นว่าสิ่งที่ผมทำอ่ะทำอะไรลงไปทำแล้วดีไหมชอบไหม มีคนที่ในฟิลนี้ความรู้สึกเนี้ยเยอะ อ่ะมีคนบอกว่ากระตุกค้างอีกแล้ว คนที่ชอบอ่ะนะมีเยอะ นะครับ อ่ะมีคนบอกค้างข้างบนค้างจริงป่ะเนี่ยค้างอยู่ไหม ค้างอยู่ไหมหายยัง หายยังครับ หายยัง อ่า บางคนบอกค้าง กลับมายัง กลับมายัง อ่า มีคนบอก TikTok ค้าง สรุปค้างไหม สะดุด ยังไงดีล่ะเนี่ย ทำไมเกิดอะไรขึ้น ทำไมเน็ตมันถึงเป็นอย่างนั้น ผมก็ โอ้มีคนบอกค้างเยอะเลยแฮะ ผมไม่รู้จะแก้ไขยังไงแฮะ เพราะว่าเปลี่ยนเน็ตแล้วอะ ค้างจริงใช่ป่ะ ผมปิดเปิดใหม่ได้ไหม มันจะดีขึ้นไหม ผมลองปิดเปิดใหม่ได้ไหมของ TikTok หรือว่ากลับมาแล้ว โอเค โอเค ไม่ค้างนะ ชัดเจน อ่ะ อ่ะ โอเค ครับ จัดไปได้แล้ว แล้วบางคนก็บอกค้างแล้ว แล้วก็ดีแล้ว โอเค เอามา งั้นผมเล่าต่อ ก็คือ นะ ผมเล่าตั้งแต่วันแรกที่ผมมาอยู่ที่ชายแดนก่อน ผมเจออะไรรู้ป่ะ ผมจะเล่าดราม่า อันนี้ผมผมถือว่าผมคุยกับ เอฟ ซี ผมนะ ผมเจอดราม่า ว่า เอายางมาทำบังเกอร์ ได้ยังไง เอายางมาทำบังเกอร์ได้ยังไง กันจอมพลัง คุณไม่รู้เรื่อง คุณเอายางมาทำบังเกอร์ได้ยังไง นะ บังเกอร์ คุณเอามาสร้างเนี่ย คุณรู้ไหมว่ายางเนี่ยมันติดไฟ ยางเนี่ยมันติดไฟ เดี๋ยวเวลาพอออกมาเนี่ย มันจะเกิดเหตุลุกไฟไหม้ เต็มไปหมด แล้วก็จะเกิดมลพิษในป่า นี่คือสิ่งแรกที่ผมเจอ ทุกวันนี้ บังเกอร์ผม เต็มอยู่ที่ชายแดน ที่มทบยี่สิบห้าผมก็เป็นคนทำ เป็นที่กองกำลังใหญ่ๆ ผมเป็นคนทำนะ มูลนิธิทำนะ มีตาเมือนทม ตาเมือนโต๊ด นี่ปราสาทใหญ่ๆทั้งนั้นนะ ในที่ใหญ่ๆ ในฐานเต็มไปหมดโรงพยาบาล ทุกวันนี้ของผมทำเยอะไปหมด ที่ตาเมือนทมเนี่ย ถูก บี เอ็ม กด ถูก อาร์ พี จี กด แต่ไม่เป็นไร แต่เนี่ย กว่าผมจะเนี่ย มัน อ่ะ ยางคุณจะติดไฟนะ มันก็ไม่ติดไฟ ทำลายธรรมชาติผ่ามันจะลุกเป็นไฟ มันจะแบบ นี่คือสิ่งที่ผมเจอ อย่างที่สอง กล้อง โอ้โห กันจอมพลังจัดกล้องมองกลางคืน ให้กับทหาร โอ้ ทหาร คุณกำลังจะทำให้ทหารอันตราย รู้ไหมว่ากล้องเนี่ยมันจะถูกตรวจจับได้ นู่นนี่นั่น กล้องเนี่ยผมทดสอบกับทหารตำรวจตชด ตัวที่จัดมาเนี่ยเป็นสเปคที่ทางเจ้าหน้าที่อยากจะได้ แล้วก็มีการตรวจจับแล้วว่าคือมันไม่สะท้อน มันไม่สะท้อนมันไม่มีการตรวจจับได้ แต่ผมจะเล่าในสิ่งที่กันจอมพลังเนี่ยมาอยู่ทำแล้วกันจอมพลังก็จะต้องเจอแบบเนี้ยเป็นอย่างเงี้ยคือไม่ว่าคุณกันจอมพลังจะออกมาทำอะไร มันจะต้องคุณกันจอมพลังทำให้ถูก ไม่ใช่ว่าผมแบบน้ำเต็มแก้วนะผมรับฟังอะไรที่แบบว่าเออควรปรับ ผมก็ปรับอ่ะอย่างทูนิเก้บอกว่าอ่ะทูนิเก้อยากได้ทูนิเก้แบบเกรดดีผมผมก็รับฟังเอาไปปรับ อย่างเงี้ยอ่ะรถอ่ะเรื่องรถ กันจอมพลัง คุณเป็นแบทแมนคุณเหมือนทำตัวเป็นแบทแมนคุณเป็น คุณเป็นใครสงครามบริจาคด่วน ทำไมต้องเอารถ เอ่อกองทัพไม่มีงบเหรอกลาโหมไม่มีงบเหรอมีงบปีละอะไรสองแสนล้าน อะไรนะเออสองแสนล้าน นะแค่รถสามคัน คุณไม่ได้นี่ก็แบบมันก็เหนื่อยอะไรนั่นแหละประมาณนั้นแล้วก็ เขาเป็นคนธรรมดาทำไมเขาจะต้องไปขับรถส่งกระสุน ผมไม่ได้ขับรถส่งกระสุน เนี่ยคือแบบเนี้ยคือผมจะต้องเจอแบบเนี้ยผมไม่ได้ขับรถส่งกระสุน คือ รถที่เป็นรถลำเลียงกระสุนหรือรถที่มันเป็นรถลำเลียงเนี่ยของต่างๆเนี่ย เขาขอประสานมาแล้วมันต้องการเร่งด่วนเพื่อที่จะไปส่งของเข้าไปในจุดต่างๆ
อ่าทุกคนหลังจากที่ได้ฟังอ้ายกันจอมพลังออกมาไลฟ์สดแล้วทุกคนคิดว่าแนวใดเนาะ อ่าสำหรับตัวน้องนาแล้วแล้วก็ ผู้ที่ออกมาท้านะคนเขมรที่ออกมาท้าค่ะส่งสิหัวขวัญส่งสิสะใจเนาะที่อ้ายกันจอมพลังคันสิเว้าแล้วก็เฮ็ดบ่สำเร็จนั่นแหละเนาะ ที่บ่ได้มาฉีดใส่ปากคนเขมรอย่างที่ อ่าหลายๆคนอยากให้เฮ็ดอยากให้ฉีดเพราะว่าเขมรปากดีแฮงด่าทหารไทยหลายสิ่งหลายอย่างเลยเนาะ อ่าแต่ว่ามื้อนี้ อ้ายจอมพลังว่าบ่ได้ฉีดรถบ่ได้ฉีดขี้ออกมาแม้แต่หยดเดียวเลยอ่าแต่ว่ามื้ออื่นเพิ่นจะมีการไลฟ์สด อ่าเทขี้ถิ้มหรือว่า เอาเอา อุจจาระออกจากรถนั่นแหละเนาะเพิ่นว่าจะไลฟ์สดหรือว่าอัปเดตให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งเพิ่นว่า อ่ะเรื่องราวนี้จะเป็นแนวใดต่อไปทุกคนเขมร อ่ากับไทยเนาะ อ่าสำหรับน้องนาก็เป็นกำลังใจให้อ่าพี่ๆทหารไทยเด้อที่มีความอดทนกับคำด่าคำหยาบของ อ่าคนเขมรเนาะ อ่าขอเป็นกำลังใจให้เด้อสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายสบายดี